ครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน ที่เคารพ ครับทุกคนทุกท่านครับ ช่วง บ่ายๆครับช่วงบ่ายๆพาพี่พาน้อง เลาะชมเยี่ยมชมอัปเดต การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข แปลงผัก ครับพี่น้องเราก็ได้ กำลัง เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เกษตรคือเฮา ก็ต้องหาเฮ็ดวิธีการที่ ที่ได้ เม็ดเงิน หมุนเวียนเข้ามาครับเฮาก็ มีมีการ เฮ็ดไป ปรับปรุงไปนำครับพี่น้อง กำลังลง มะเขือเทศหรือมะเขือเทศมะเขือเขือ ครับพี่น้องก็เป็น ผักกาดหน่อยผักกาดดอกผักกาดขาวเฮาครับ กำลัง กาดต้นไม้เขาครับ นำภาพพี่น้องเบิ่ง การเคลื่อนไหว น้ำหัวน้ำสวนเฮาครับพี่น้องเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นขอรายงานตัวครับ ขอ รายงานตัว ช่องคนรักเกษตรสวนพิรมไพร ฝากพี่ฝากน้องเขามาเชิญชวน เขามาสู่ช่องเยี่ยมชม ช่องคนรักเกษตรครับ คิดฮอดคิดถึงทุกคนทุกท่านครับ พี่น้องแฟนคลับ น้องนุ่งลูกหลานพ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องนุ่ง ทุกคนครับเคารพและคิดถึง เฮาก็ได้ นำภาพพี่น้อง ถ่ายทำนำเสนอ การเคลื่อนไหว การเฮ็ดงานในหัวในสวนเฮาครับพี่น้อง เป็นไปตามรูปแบบของ ชีวิต การเกษตรอีสาน ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ เฮ็ดให้อยู่รอดครับเฮ็ดให้อยู่รอด พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น พืชผัก ได้ลงกาหลายสายพันธุ์ครับ หลายสายพันธุ์ เอาลง กาให้เขาเป็นต้นอ่อนเบี้ยอ่อนเฮาก็จังค่อยให้รอให้เขาแข็งแรง จังค่อยเอามาใส่ ชำใส่ กระถางครับพี่น้อง ของเฮาก็สิมี หลากหลายสายพันธุ์ ที่นำเข้า คอยติดตามความเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆครับ ก็เฮ็ดงาน ไปนำ พี่น้อง เฮาก็พยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ อันนี้น้ำเต้าพันธุ์ใหญ่น้ำเต้าพันธุ์ พระราชทาน เฮาก็ได้แจกจ่าย พี่น้อง เพื่อนฝูง ไป หลายอยู่ครับเพราะว่าเฮาก็แบ่งปัน ให้ไป ขยายพันธุ์ต่อไป น้ำเต้า พระราชทาน หมากใหญ่หน่วยใหญ่ครับ พี่น้อง ผลสิเบิดแล้วก็สิได้ ขยายต่อไปครับขยายพันธุ์ต่อไป ปลูกง่ายครับพี่น้องปลูกง่าย สำหรับน้องนุ่ง ผู้ที่ เบิ่งแย่งรับชมหรือพ่อแม่ เอ ไอ ทุกคนลูกหลาน คือส่วนตัวของผม ก็ พาพี่พาน้องเอาน้ำเอาสิ่งที่ดีมีประโยชน์ ให้พี่ให้น้องเยี่ยมชมครับ เฮาก็ เวลา ช่วงเช้าหาเที่ยงหรือสามสี่โมงเฮาก็เฮ็ดงาน ครับส่วนหน่อแดงเนื้อแดงเฮาก็ เลี้ยงไว้ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับเพื่อว่า ให้เป็ดให้ไก่ให้ปูให้ปลาเฮาครับประโยชน์ของเขาหลายมากล้นครับพี่น้อง อ่าเฮาก็ เป็นการลดต้นทุน อ่าเกลี่ยเป็ดเกลี่ยไก่ ให้ปูให้ปลากินดีครับพี่น้อง ทุกคน ก็ขอให้ท่าน พิจารณาครับอันนี้ผักแพรวครับพี่น้องเฮาก็แช่มๆไปล่อช่ำ อ่าล่อขยายพันธุ์ครับ ชายชายน้องนง หรือท่านยิ่งท่านชาย ทุกคนที่มีความสนใจในการเฮ็ดเกษตร อ่าฤาษีผสมครับก็สิมีหลายหลากสีพี่น้อง อ่าฤาษีผสม อ่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่า ฝนงดไปก็ไข่เนี่ยพี่น้องไข่เนี่ย ครับ สำหรับ คะน้า อากาศ คะน้าคะน้าเป็นคะน้าหลายสายพันธุ์ครับกำลังลง ในการลงในกระถาง เอามา ขยาย ต้นกล้าเขาครับพี่น้องเขากะ เบิ่งไปครับดูแลรักษาเบิ่งแย่งไปพี่น้องเฮ็ดแบบสบายๆง่ายๆครับ ส่วน บักบวบเฮากับปลูกให้เขาขึ้นซุ่มขึ้นดม ขึ้นเป็นห่มเป็นเงาเป็นร่มเงา เป็นร่มเงาเป็นร่มเป็นเงา ร่มไม้ชายคาร่มให้เป็นลมเย็นครับ พี่น้อง เว่าผิดเว่าถูกมือนี่ <laughs> เมื่อยเนี่ยครับเมื่อยเฮ็ดงาน ขอโทษขออภัยที่เว้าผิดเว้าผิดพลาดเนี่ยครับ บางประการก็เป็นเรื่องธรรมดาละครับแต่ที่มีพันธุ์ อ่าบักอื้อครับบักอื้อ อ่าบักอื้อ อ่าอื้อหน่อยอื้อใหญ่ อ่าที่เป็นฟักทองในเปิ้นที่เป็น อ่าแตกต่างหลายสายพันธุ์ครับกำลังขยายเพาะพันธุ์ไปเรื่อยครับพี่น้อง อ่าก็สิได้ รอลงปลูก ผลห่างจากหน่อยครับ เฮากะเฮ็ดไปสิละครับนี่ก็เป็นถั่วครับถั่วถั่วฝักยาว อ่าลงชำลงใน อ่ากระจาด ผสมดินปลูก ให้ได้อัตราส่วนครับเฮากะ ให้เขาแข็งแรงเฮาก็ออกปลูกครับพี่น้องก็เป็นการดูแลรักษาง่ายกว่ากันครับ อ่าเฮาก็ดูแล อ่าลงในแผงครับลงในแผง กล้าให้เขา ต้นเขาแข็งแรงแบบนี้ครับเฮาก็คอยเอาลงปลูกเป็นหลุม ครับพี่น้อง ก็ พาพี่พาน้องเบิ่งครับแบบจ้าง บางคนก็ก้นหลุมปลูกโลดก็ ก็ได้คือกันครับเฮาก็เฮ็ดแบบ บ่ได้ใช้เครื่องวิชาการอิหยังมากมายพี่น้อง การปลูกการฝัง ปลูกการปลูกลงดิน อ่าถ้าลงดินก็เฮาก็เบิ่งแยงดูแลรักษาอ่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้กินหมดแล้วพี่น้องถ้าเฮาเฮ็ด อ่าเขาเรานี่ก็อาศัยน้ำกับดิน ก็สิค่อย ขยาย ครับเคลียร์พื้นที่กับบ้านแล้วครับพี่น้อง อ่า หญ้าก็หกคัก ตัดอยู่พ่อปานนี้แหละครับ อ่าทำงาน อ่ามันเมื่อยเฮากับพักแล้วพี่น้อง <laughs> อ่าเสียงกับเฝ้าอ่าเฮ็ดงานเฮ็ดงานครับเฮ็ดงานอ่าใส่แรงงานตัวเองเฉพาะครอบครัว อ่า ระหว่างแม่บ้านกับผม ครับช่วงนี้ฝรั่งกิมจูก็ออกครับเริ่มออกพี่น้องท่านใดต้องการก็ทักทายเข้ามาครับ ฝรั่งกิมจูลูกสวยงามโซนทางผมหอ อ่าโซนทางผุ่นมันก็สิมี <coughs> ฝรั่งกิมจู อ่ากำลังเริ่มออกครับเริ่มออกเริ่มขยายอ่าเริ่มจำหน่าย อ่าไกลๆก็ส่งได้ครับค่าส่ง อ่าคือท่านออกเองอ่าเอาให้เข้าใจครับ อ่าผักแพรวครับผักแพรวอันนี้ผักแพรว กินง่ายขายดีครับตามท้องตลาดก็ จำหน่ายดีขายดีครับกินดีคนก็กินดีครับพี่น้อง อ่าทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าอีสานพื้นบ้านเฮาเป็นพืชผักชนิดใด เฮาก็สามารถนำ อ่าไปท้องตลาดได้ครับ สำหรับอ้อยคั้นน้ำเฮาก็สิขยาย ไปออกอีกเรื่อยๆครับพี่น้องอ้อยคั้นน้ำ เฮา ก็สิขยายออก ขยายพันธุ์ออกไปให้หลายกว่าเก่า ครับแต่รอให้ผลห่าง สำหรับช่วงนี้ผมก็ได้ ติดหัวสปริงเกอร์แล้วพี่น้องติดหัวสปริงเกอร์เป็นการ ซอยแห้งเฮา ครับ การซอยแห้งเฮา ก็สิมีผักบุ้งผัก กาดน้อยผัก สลัดกวางตุ้ง ครับ เฮาก็จัด ครับจัดเป็นสัดเป็นส่วน การบูรณะหรือเขาน้ำเฮาก็ เฮ็ดให้ สะดวกสบายครับเพราะว่า มันหลายครับมันหลายทางเฮาก็ต้อง ใช้ วิวัฒนาการซอยเพราะว่าผมก็ได้ ติดหัวติดสปริงเกอร์ปล่อยน้ำเขาใส่ อ่ามันหลายโซนครับเฮ็ดแค่สองคนพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแค่สองคน อ่าเฮาก็เฮ็ดไปครับ ต้นอีลำตาดำพี่น้อง อ่าคนเก่า โบราณพ่อแม่พี่น้องคนปลูกไป อ่าใส่หนึ่งปูหนึ่งปลา อ่า ลวกกินกับปนกับแก้วได้เบิดครับ อ่าผักภาษาญี่ปุ่นบ้านเฮาอีสานเฮาก็เอิ้นผักอีลำตาดำละพี่น้อง อ่ากิน ได้เทิงหมากเทิงยอดเขาแล้วครับเฮาก็ปลูกไปครับปลูกไป อ่าคนมักปลูกครับพี่น้อง <laughs> มันปลูก ปลูกเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดปลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่ อ่าเฮามีเฮาเฮามักแหละครับอ่าเพราะว่าคนมักปลูก อ่า นี่แหละครับพี่น้อง ผ้า มึงผ้าแย่งส้นใดอ่า ตัดหญ้าบ่ทันแล้ว มีหลายอยู่ครับตัดหญ้าบ่ทันแล้ว งาน ล้นตีนล้นมือเฮาก็คอยเฮ็ดคอยทำไปครับพี่น้องเพื่อนฝูง ครับพาเขามาเบิ่งแย่งครับ อ่ากราบเป็นเชิญครับ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันช่องคนรักเกษตรสวนพิรมไพร พอพิรมเราฉันดันขอแฟนๆน้องนง ทุกคนทุกท่าน เข้ามาติดตามเบิ่งแย่งครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจครับคอยเบิ่งการเคลื่อนไหว การเหตุการณ์เหตุงานเพราะว่าเฮา บางท่านคนก็ถามผมว่าเฮ็ดสองคนจังไดไหวก็ค่อยเฮ็ดไปสิล่ะครับพี่น้องอ่าเฮาก็ค่อยเฮ็ดไป อ่าก็บ่ได้เกี่ยวได้ขอดอิหยังครับเฮาก็เฮ็ด ไปมื้อละเล็กละน้อย อ่าสำหรับกล้วยหอมทอง อ่านี่แหละครับก็อยู่เขาก็อยู่นำกันได้พี่น้องอ่าเทิงกล้วยเทิงอ้อยเทิง พืชไม้พันธุ์ไม้เฮาก็ปลูกแก้มแซมแกมกันไปครับ อ่าให้มันมีหลายอันหลายอย่าง เขาก็สามารถอยู่ ร่วมกันได้ครับอยู่ร่วมกันได้พี่น้องเพื่อนฝูง อ่าเฮาก็ บ่ใส่พื้นที่ให้เป็น ที่ว่างหลาย อ่าเฮาก็ พยายามครับพยายามอ่าถ้าปนัญญาก็ยังอยากแห้งอยู่ครับพี่น้อง อะโวคาโด ครับเกือบบ่รอดพี่น้องอ่าแรงมากหน้าแล้งก็สิตายแล้งหน้าฝน อ่าก็สิตายน้ำ <laughs> ฝนเลี้ยงไหลก็บ่พอดีครับพี่น้องอ่าเพราะว่า สภาพดินทรายครับสภาพดินทรายฝนแรงเขาก็อมน้ำ อ่าเขาก็อมน้ำซะขันน้ำแรงไก่แห้งไหล ครับพี่น้อง นี่ครับ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเพิ่นก็ถามไทยเขามาค่า อ่าชีวิตมีค่าว่าซั่น <laughs> หลายครับค่าค่าอยู่สวนนี่ผมก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ ปลูกไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆครับพี่น้องเพราะว่าเฮาอยู่กับที่ การเฮ็ดการทำการ เคลื่อนไหว จังฝรั่งผมก็ได้ออกมาปลูก ออกมาปลูกใหม่ครับแซมไปเรื่อยๆ ตายก็หลายยั่งก็ยั่ง <laughs> พี่น้องมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะว่า ช่วงนี้ฝนแรงดินก็หึมอมน้ำ ปลูกไว้ส่วนไตก็ตายส่วนยั่งก็ยั่งก็เฮาก็บ่ได้ไปซีเรียสครับพี่น้องเป็นเรื่องธรรมดา ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็สามารถปลูกลงใหม่ได้ ครับช่องทางของคนรักเกษตร ครับสำหรับ บักอือก็ปลูกไปนี่แหละครับพี่น้องเบิ่งอยากจัง อ่าเบิ่งอ่าเพิ่นว่าปลูกแกมกันไป อ่ามันห่มเงาบ่มีถืกแดดมันได้กินอยู่บ่ได้กินคือเก่าครับพี่น้อง อ่าได้กินคือเก่า เพราะว่า พืชไม้ทุกชนิดเขาอยู่นำกันได้ครับ อ่าสามารถอยู่นำกันได้เฮาก็ปลูกไปทางใดเฮาที่ให้มีแต่แนวอยู่แนวกินย่างไปไสก็อ่าคันบ่หลีกก็คือเหยียบแล้วครับพี่น้อง อ่าช่องทาง อ่าของ คนมักปลูกมักฝังมักเฮ็ดเกษตร ครับนี่แหละครับพี่น้องเทิงเฮ็ดเทิงเฮ็ดกับไปก็เทิงเมื่อยเทิงม่วน <laughs> อ่าเทิงเมื่อยเทิงม่วนล่ะครับอ่าก็เฮ็ดจั่งใดล่ะเพราะว่าเฮาต้องการ เฮ็ดให้อุดมสมบูรณ์พี่น้องเฮ็ดให้เป็น ความ มั่งคั่ง อ่าและแน่นหนาให้ เกิด อ่ามีแต่อยู่แนวอยู่แนวกินอ่าแนวอยู่แนวกินได้ อ่าบ่ให้ ว่างเปล่าบ่ให้สูญหาย ครับบักเขียบน้อยนา กะโสดทิมหลายครับพี่น้องเพื่อนฝูงอ่าบ่ได้มาเลาะเลาะบ่ทั่วถึง อ่ายังไปทางหนึ่งก็ยังทางหนึ่งครับพี่น้องอ่า เพราะว่าคนก็แค่สองคน ครับอ่ากล้วยดินทรายพี่น้องกล้วยดินทรายอ่าเบิ่งไปเครือใหญ่ๆ อ่าสมบูรณ์ครับสมบูรณ์ อ่าให้หมากให้ผลครับเขาก็ให้หมากให้ผลเฮาหลายอันหลายแนว อย่างละเล็กละน้อยสีดาบักเขียบกล้วย อ่าข่าตะไคร้ ครับบักพริกบักเขือ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ปลูกลงไปครับเพราะว่า เมื่อได้มาได้ผลเขาก็ตอบโจทย์ให้เฮา อ่าพร้อมที่สิได้หลายอันหลายอย่างอย่างละเล็กละน้อย อ่าก็เป็นหลาย อ่าเป็นหลายเฮาไปขายสิก็ อ่าผู้ซื้อก็ได้เลือกซื้อครับพี่น้อง <laughs> อ่าเพราะว่าผู้ซื้อเพิ่นก็มักของหลากหลายอ่าแม่นบ่ครับอ่าเพิ่นก็จะเลือกจากเบิ่งอ่าเฮามีแต่แนวเดียวหลายไปขายกันก็ขายยากเฮาก็ต้องให้มีสะสมแกมกันไป อ่ามีสารพัดอย่าง พริกเกลือ อ่า เฮาก็เก็บไปขาย นำพี่น้ำน้องนำชุมชนนำชุมชนไกลๆครับ อ่าเพิ่นก็ เบิ่งแยงว่าการเคลื่อนไหวของทางสวนผม อ่าครับพี่น้องอ่าลูกหลาน น้องนุ่งสำหรับผู้เบิ่งในช่อง